เจ้าหนู เจ้าหาคนมาทำลายร้านแลกทองและเงินหรือทำลายได้ก็ดีร้านแลกทองและเงินไร้มโนธรรมก่อนกรรมทำชั่วควรทำลายนานแล้ว
โอ้
โอ้ my god ตายเหรอ แล้วทำไมหน้าเหมือนคนนั้นเลยวะคนที่เล่นเป็นศิษย์พี่อะ
จริงเหรอเดี๋ยวคุณดูก่อน
โอ้มึงใช่เลยอะ
เออ
คนที่ตกปลาท่ามกลางพายุฝนบนหิน
โอ้โห
เขาคือเทพมารข้อมือเหล็กฟู่เทียนอี้ ฉันหลบมาได้ไกลขนาดนี้
แล้วเล่นเป็นคนชั่วด้วย
ทำไมยังเจอเขาอีกพล็อตเรื่องนี้แทรกไม่เป็นธรรมชาติเลย
อืม
โอ้ย
เอ็นดูเนาะ
ลูกพี่
นี่ไงไอถือร่มนี่ไง
โอ้ยโดนรัดคอจะตายอยู่แล้วจะมาสู้สู้อยู่ เออฮึดสู้เลย
เออ เออ
เออเออโดนไปหนึ่งแมตช์
กระบวนท่าที่สองไร้ร่องรอยลอยขึ้นฟ้า
โอ้ เอาเก่งเลยวะฉัน
กระบวนท่าที่สามลอยบุปผา
อยู่ดีๆก็มีแรงฮึดเฉยพระเอกกู
เก่งเลย
งงมาก
กระบวนท่าที่สี่
โอ
องคราเต็มน้ภา ลูกพี่
อย่างชอบ
โจมตีด้านล่าง ลงมือ
เออเออเออ
เออเล่นมันเลยมันมีคนเดียวจะไปเก่งกว่าคนสี่คนได้ไง
เอ้ย โอ้โหโอ้โหเออ้
โอ พี่ว้าว
โอ้ยสุดยอดว่ะโอ้
โอ้ ตุยแล้ว ทะลุหัวใจอะพี่เอาอะไรมารอดอะ
ยอด อะ
แล้วกระบี่มันเป็นกระบี่ที่แบบมันอยู่ในฝักด้วยนะมึงแล้วมันแทงได้อะโคตรเท่อะ
อืมก็กระบี่มันหักไปหมดแล้วไง